เราออกประมาณสักกี่โมงนะ
ไม่เกิน6 โมง
ไม่เกิน6 โมงเย็น แจ้ง
ทำไมใช่ไหมขาว
เดี๋ยวแจ้งมากู้ภัยเมืองใครที่จะเดินทางไปไม่มีน้ำมันปตทพระนาชัยยนต์ออกให้
มัน
โอ้โห
ทัน
เออ
บอกว่า
นี่ตำรวจแจ้งมา
ขอบุญที่ช่วยทุกคนในรอบนี้
ถวายพระองค์แล้วกัน
ดีเจจอนไปไหมล่ะ
นะ
ดีเจจอนไปไหม
จอนเหรอไปต้องมันไปด้วยมันขับเรือเก่ง
อ๋อเออเออ
บอกมาแล้วมันไป
อยากไปนะ
งานนี้ให้เป็นฮีโร่
ไอ้ฮีโร่เลยท่านนายกอ่ะ
อยากให้มันนำทางนะ
เออ
โอ้คนดูเยอะจัง70 คน
เดี๋ยวนะ
โอ้
พี่บุ้งหนูพี่เคอวันนั้นดู
มึงมันนำทาง
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ส่งกำลังใจให้ทีมกู้ภัยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สาธุส่งกำลังใจให้ทุกท่านครับผมว่าวันนี้คนดูเยอะจัง
มันเช้า
เลื่อนไปปีหน้าเลยไหมอ่างเต็ง
เริ่มไปปีหน้าเลย
ลุยนะคะสู้ค่ะ โอเคครับ
ปฏิทินเตรียม
วันนี้เราจะได้แจ้งกำหนดการพระอาจารย์ด้วยว่า
ก่อน
งานไหนที่เราจะเลื่อนบ้างนะครับ เราก็รับชมพร้อมกันนะ
ปฏิทินมาเลย เพราะยังไงปีอีกเดือนนึงก็ไม่ทันหรอก
เราจะได้วางแผนถูกนะครับเพราะว่าตอนนี้เกิดวิกฤตนะครับ ทางสมาคมก็จะเป็นหน่วยที่ช่วยเหลือในเกี่ยวกับสาธารณภัยต่างๆนะครับ ระหว่างประเทศเนี่ยมาโดยตลอดนะครับ ระยะเวลา 20 ปีนะฮะก่อนหน้านี้ที่เราเดินทางไปก็จะมีชัยภูมินะครับ ย้อนไปเมื่อน่าจะ 4 ปีที่แล้วนะครับ
บำเหน็จนรงค์
บำเหน็จนรงค์ที่ชัยภูมิ แล้วก็รอบนี้นะครับเป็นหาด
แล้วก็ปี 54กรุงเทพ
54แล้วลงกรุงเทพกันนะครับ ก็ขนของไปพอสมควรครับ
พกไปด้วย
เอาใจช่วยครับผม
กรุงเทพไปสี่รอบ
กรุงเทพไป4รอบนะครับ ไปกลับ4รอบ
อย่าลืมเตือนด้วย
เอาใจช่วยครับผมลุยค่ะ ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมเตือนด้วย
ทุกคนตั้งตารอไลฟ์ฟังข่าวและส่งกำลังใจค่ะสาธุครับผม
รอบนี้น่าจะไปถึงสตูล
ไปไกลพอสมควร
จะลงสตูล
เดินทางประมาณสัก
24 ชั่วโมง
23 ชั่วโมง
20 กว่าชั่วโมงคือ1วันเต็มๆเอาแป้งผมมา
แล้วนครศรีมัน
เอาแป้งผม
เลยไปอีก
ไม่นครศรีที่เราไป
เลยไปอีก
แป้งผมเลย
ไหนไปถึง
พี่ติงว่า
83 ท่านสวัสดี 83 ท่านนะครับ ที่ขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังแรงใจมารับชมนะครับ
เราพักอยู่
พักเป็นช่วงๆสักแป๊บหนึ่งแล้วไป
2-3 ชั่วโมง
วิ่งยาวไปเลย
ยาว
ไม่เคยร้อง
เข้าห้องน้ำเนี่ย
ได้หมด
ฝากบอกอาจารย์กระมลอาจารย์กระมลนะครับไม่ใช่อาจารย์กลมเดี๋ยวพิมพ์ผิด
เห็นตัวกลมมั้ง
ส่งงานป้ายแล้วนะครับเจ๊กี้
อ๋อโอเค
คุณหนึ่งนพคุณรายงานตัวโอเคครับพี่หนึ่งครับผมรายงานตัวตลอดนะครับ ไม่เคยตก ไม่เคยขาดเรียนเลยพี่หนึ่งมาตลอดนะครับ
อนุญาต7-8
มาตลอด
กาแฟ
86 ท่านโอ้โหขอบคุณครับ
วันนี้
แจ้งบอกจุดรวมของบริจาคที่บางใหญ่เดี๋ยวเพื่อนๆจะนำของไปร่วมบริจาคช่วยพี่น้องชาวใต้นะคะ
ลงใน Open Chat แล้วนะพิกัดของบางใหญ่อะ
พิกัดของบางใหญ่ลง
ลง Open Chat ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมติดไมค์ที่
มีเบอร์เขาไหมวิว
ขอในนั่นเลย เพราะว่าพี่เขาอยู่ในกลุ่มแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ฟิว
อ๋อยังค่ะ
เชียฉีเทียนห่วงรักเกาเพียงหงจิงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่าโกงกีบกีบอยู่ลูกเล่นตายเชียฉีเทียนห่วงรักเกาเพียงหงจิงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่าโกงกีบกีบอยู่ลูกเล่นตายเชียฉีเทียนห่วงรักเกาเพียงหงจิงหงเชียหงเชียกังเหียหัวหงไทยเสียงเหล่าโกงกีบกีบอยู่ลูกเล่น งอ เหนิง รับ บัญชา สิทธิ์ พี่ ประสาน กิจ เชิญ
เนี่ยแถลงการศาลเจ้าก่อนนะคะ
อากงครับ วันที่ 29 ที่เราจะมีพิธีอั่งเต็งเนี่ยเราขอเลื่อนเพราะทีมงานจะไปช่วย ภาคใต้น้ำท่วมที่ภาคใต้วันเดินทางเย็นนี้ครับผม
ไม่ทันค่ะ
สาธุ
แล้วก็ขอวันที่ทำพิธีอั่งเต็ง
อากงด้วย
แล้วก็วันเกิดอากงไต่เสียวันที่1เนี่ยคงจะปีนี้คงไม่ได้จัดแต่ว่าเราจะเอาบุญกุศลที่เราไปช่วยคนใต้เนี่ยมาเผยถวายอากงเป็นบารมีของอากงนะครับผม
สาธุ
แล้วก็
ไป ช่วย เถอะ คน กำลัง ทุกข์ ไป เถอะ พวก ข้า จะ ดีใจ ที่ พวกเอง ไป เมตตา ถ้าไม่ไป สิ จะ ไม่พอใจ ฮ่าฮ่าฮ่า
อากงครับเมื่อกี้เจงจูบอกว่าเดี๋ยววันที่1วันเกิดอากงไต่เสียเนี่ยก็จะมาให้สวดมนต์ ถวายแล้วกันนะครับ
สาธุ
แล้วก็ขอดูฤกษ์ที่จะทำ อั่งเต็งน่าจะเป็น
รถไปกี่คัน
รถ
ตอนนี้รถ6ล้อได้1คันค่ะอาจารย์แต่เป็น6ล้อ2ชั้นแล้วก็กระบะอีก3คันค่ะ
4คัน
เป็น4คัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูรถอีกอยู่ว่าพอวิ่งไหวไหม ขอเผื่อเป็น
เยอะหน่อย
6คันค่ะ
เผื่อไปด้วยครับอาจารย์
แล้วเดี๋ยวช่วยออกช่วยคนเขา
เผื่อมีเพิ่มเติม
ทางอยู่อีกด้วยครับ เอาที่
ห้อย พวกข้า อย่า กังวล
สาธุ
ขึ้นไปแล้ว
คือของเราเลย
แต่เราเซ็ตตู้มา
เปลี่ยนจากทองเป็นอย่างอื่นดีกว่า
ค่ะ สวดไม่ได้
เนาะ
ไม่เป็นไร
เป็นเชือกธรรมดา
เฮ้ย
ที่อยู่ไหนวะนู่นไง
อาจารย์เซ็ตตู้หาย
อ่ะ อากงใส่แจกห้า
กี่คันนะ
คันใหญ่
หก
6 คัน
ก็10 ใบ
เฮ้ยเซ็ตตู้หาย
เผื่อไว้ครับอาจารย์
ไม่ขอดู
นี่
ไม่แน่ใจค่ะ
อันนี้จะให้
น่าจะอยู่ในห้องค่ะ
ใส่รถครับนี่ใส่รถครับ
ใส่รถ
เราเป็นเชือกเชือก
ลูกศิษย์ก็ห้อยพระอาจารย์ไปเลยครับ
เดี๋ยวมันหายที่
เฮียมีเหลียงครับ
อ๋อสบายแล้ว
อันนี้ไม่หาย แต่อันนี้เซ็ตตู้หลุดไปแล้วน่าจะอยู่ในห้อง
เอาอย่างอื่นไปแทนเอาพระทองเก็บไว้
ไม่ได้
เดี๋ยว
พวกนี้อย่าเพิ่งเอา
ยืมชอบทำ
ของ
ไปนะ
หาย
ไม่หาย
เดี๋ยวมันหล่นหาย
ยืมชอบทำหาย
ไม่หาย
ไป
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ ใส่รถ หนึ่งใบ เผา หน้ารถ ก่อน ออก ไป
สาธุ
ใน น้ำ มี สิ่ง ไม่ดี เยอะ
อากงครับขอเลิกทำถวายอั่งเต็งขอเป็น
ปีหน้า
ปีหน้าครับเพราะตอนนี้มันคงจะไม่สะดวก จากมีอะไรอาจารย์
11 มกราคม
โอเคได้
เวลาครับอาจารย์
เออรู้แล้วเดี๋ยว เฮียจะโทรเฮียโทรคุยคีอยู่นะเฮียโทรครับโอเค
เล่นแก้
เวลา
140 คน
เวลา
ไม่ประมาณ
บ่าย 3ถึง 5 โมง
3 บ่าย 3 ถึง 5 โมง
บ่าย 3 ถึง 5 โมง
อากงครับ อยากจะขออนุญาตเอียโปเอียของที่เขาถวายเนี่ยเอาไปช่วยน้ำหวานน้ำ
เป็นน้ำหวานน้ำกาแฟ
ยกเว้น
กาแฟ
สุรา
ยกเว้น
เอาไป เลย
ค่ะ
ครับสาธุครับ
สาธุ
เพราะมันเยอะ
สาธุ
เนี่ยขยับ
ครับผม
ไม่ต้อง ถามมีปัญหา มา หา ข้า
อากงครับพอดีครับอันนี้ซากิมจะอธิบายว่า
สาธุ
ม้าเนี่ยมันมีรอยถลอกเนี่ยจะเอาสีดำทาหรือเอาทอง
อยู่ที่ใจ
ได้หมดไม่เป็นไร
ทองแปะ
อยู่ที่ใจครับ
ได้หมดแล้วก็ตรงเนี้ยมันรูมันเล็กอ่ะผมจะต้องเอาอันใหญ่ผมขออนุญาตในการเจาะรูหมดได้นะครับผม
เจาะ ได้
ได้เลยครับ
แล้วอากงครับวันนี้ อันนี้อาซากิม
โอ้ อีโอยูซา
อากงครับนี่กวนอูที่ศาลกวนอูผมจะคนที่ถวายม้าเนี่ยผมจะให้ใส่ในนี้ให้หมดด้วยเลยครับผม อากงครับมันอย่างนี้ครับลูกสาวเนี่ยเขามีบ้านเนี่ยแล้ววันนี้ช่างของเขาจะมาดูบ้านนะครับผมขอให้เพ่งอังอยู่หีแล้วก็มันอย่างนี้ครับอากงคนเนี้ย จะเป็นคนที่ทีมงานที่ของเขาจะมาสร้าง บ้านนี้ครับ นะครับแล้วก็ บ้าน หลังนี้เนี่ยตอนนั้นนะบอกว่าตรงนี้ของมันเจอทางสามแพร่งแต่ว่าเวลาจะสร้างของเขา ลูกสาวของเขาจะสร้างเนี่ย ไม่ให้มันเจอทางสามแพร่งครับอากง เป็นในรูปแบบนี้ครับอากง คืออยากให้อากงนี่ชุบผู้ให้เบาแข็งอังอยู่เพราะเวลาสร้างบ้านมันจะมีแต่ปัญหาตลอด เอาคู่ให้หน่อย
มา
ดีที่ออกไป
ค่ะ สาม เผา ในออกนอกครับ
เอาไป
น้ำเผาในน้ำ พรม จากในพื้นที่ผม
วันไหนก็ได้หรือว่าวัน
อยู่ที่ใจครับ
วันนี้ของเขาจะมีทีมของเขา จะมาดูครับอากง
สะดวกวันไหนเผาเลยครับ
สะดวกเลยนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวลูกสาวของเขาจะไปดูแล้วผมจะให้อากงดูแบบตรงนี้นิดนึง จะเป็นแบบนี้ครับอากงคือบ้านมันจะเป็นในรูปแบบนี้ครับ
ค่ะ ดูแล้ว เปลี่ยน ได้ไหม
ถ้าอากงบอกว่ามันไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะบอกลูกสาวเพราะอันนี้มันแค่เป็นแบบเองครับอากง หน้าบ้าน
ไม่ ชอบ
อ๋อไม่ชอบโค้ง ไม่ชอบแบบโค้งๆนะครับ
เจียปี
ครับผมก็จะบอกเขาอยู่ว่ามันเป็นเจียปีเนี่ย มันเป็นโค้งๆอ่ะ
ครับ
คือไม่เอาไปตูโค้งๆเอาแบบสีปังสีปังเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน
สี
ผมเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าให้เปลี่ยนเป็นแบบเหลี่ยมๆเพราะอันนี้ยังไม่ได้สร้างเป็นแค่แบบ แล้วก็ลูกสาวที่เขาเกิดปีหมาเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยปีหน้าปลายปีหน้าเนี่ย จะได้กักปูเพราะอีกปีนึงมันไม่นั่น
ครับ
ผม ก็อากงทุกคู่แล้วนะครับ
ให้ เสร็จ ก่อน ค่อยว่า
แล้วก็อากงครับอยากให้อากงขอให้แบบผู้รับเหมาเนี่ยไม่แหล่แก้ เพราะกลัวเพราะที่ไหนรับเหมาทีไรมันก็หนีทุกทีเลย เนี่ย
อย่า ปล่อย เงิน เยอะ
ครับครับปล่อยปล่อยทีละงวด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 ไปเรื่อยๆแล้วก็ด้านหลังบ้านอากงด้านหลังบ้านหลังเนี้ยมันเป็นน้ำ
สิ
ของมันเป็นน้ำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำ กำแพง
ตามนั้นครับ
ปิดไว้ตามนั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรก็เพียงแต่ว่าแค่
มีอะไรต่อไหม
นะครับ
ขอพรเดินทาง
ขอพัน
จะได้
แล้วตกลงใครไปบ้าง
เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวครับ
ไป คนแรกคนละขับรถหกล้อ
ขับรถใหญ่ครับ
ไป
เอาแม็กไปด้วย
ขับรถใหญ่ค่ะ ขับรถขับเรือ
คนขับรถคนขับเรือไป คนขับรถคนขับเรือ
ขับแม็กรู้ทาง
นะครับ
ทางใต้
นี่ขับเรือเหรอ
ขับรถค่ะ
นี่คนขับรถนะครับคนขับรถคนขับเรือนะครับ
รถกระบะค่ะ
ขอนึกว่ารถสิบล้อ
เราเกี่ยวหนึ่งรถต่อหนึ่งคน
ก็ขอให้เพ่งอังอยู่อีก แล้วการช่วยเหลือชีวิตคนมันจะได้บุญกุศลงานนี้จะถวายให้อากงทุกองค์ในศาลเจ้าครับ
ที่เชิญ บำเพ็ญ ที่บำเพ็ญ โพธิสัตว์ บำเพ็ญโพธิสัตว์
ไม่มีค่ะพระอาจารย์มีอะไรที่นี้นะคะ ลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ในก็ร่วมกัน
ใน ที่เกิดเหตุ เครียด ท้อ
สิ้น
หวัง เราไป จง ทำให้ ใจ เย็นเย็นนะ ให้คิด เสมอว่าไปช่วย คน อย่า ท้อ ไป กับเขานะ ตั้งใจ ทำช่วย เหลือ ผู้คนทุก ยาก นะ
อากงครับซากิมจะขอแถลงการครอบครัวเทวานะครับคุณนนท์ทำบุญ 5,000 บาท คุณหมอวรรณภา 5,000 บาท เฮียเหลียง 5,000 บาท ตัวผมเอง 5,000 บาท เฮียป๊อป 5,000 บาท คุณเปิ้ล 3,000 บาท เฮียปอ 3,000 บาท คุณสุมน 3,000 บาท เฮียยงยุทธ 5,000 บาท หญิงใหญ่ 2,000 บาท แจ็คเอ 3,000 บาท คุณไก่ 2,000 บาท แสงทอง 2,000 บาท
แล้วก็ในกลุ่ม open
มีลูกศิษย์ที่โอนมาในกลุ่มที่ยังไม่มีรายชื่ออีกเยอะครับอาจารย์
เยอะ
ก็เตรียมของ
เตรียมของ
รู้
อาจารย์รับ
รู้ หมด
บริจาคผมด้วย10,000ครับ
สาธุ
ก็เดี๋ยวทาง คู่บุญก็เตรียมของไว้เยอะเลยครับตอนนี้
สาธุ
เสียงใจ
สาธุ นี่
จะได้ไปเตรียมของ
ที่ บอก จำนะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังร้อนแรงนะอยู่ถึงขั้นไล่ยิงกันแล้วเขาเครียดเขาออก
เครียดไงกินข้าวแล้วมัน เครียด
กลับ สู่ฟ้า
สาธุ
ถูก
เอา เก่า
มันเก่าสั้น
สาธุ
สาธุสาธุสาธุครับ ยังอยู่กันนะครับ147ท่านเดี๋ยวรับฟังข้อมูล เบื้องต้นคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ตามนั้นนะครับตามที่เราได้แจ้งไปนะครับเราจะงดพิธีไปถึงวันที่1เลยยังไม่มีกำหนดนะครับตอนนี้นะครับยังไม่มีกำหนด
บุญกุศลเนี่ยจะถวายให้อากง
อ๋อโอเคครับคนที่รับชมนะครับก็บุญกุศลที่ในวันที่1ที่เราจะร่วมนะครับก็บุญกุศลครั้งนี้นะครับก็ถวายเป็นเขาเรียกถวายเป็นถวายเป็นพุทธบูชาเป็นวันเกิดของอากงไปแทนนะครับอาจารย์ก็จะยินดีนะครับ
อากงบอกว่าถ้าพวกเราไม่ไปอากงจะ
เสียใจ
มากพอพวกเราไปท่านดีใจมากเลยนะครับผมนี่ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับผม
ครับผม
สาธุ
สักครู่นะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะได้แจ้งข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมคนที่อยู่ใน
แจ้งมาแจ้งมา
ที่เรือห้องเป็นของปคเขาเครื่องลำของเขาใช่ไหมของเขาเครื่องใหญ่เขาให้
ถ้าเอาไปได้เอาไปได้ก็ดีนะ
ให้เอา
เอาไปได้ดีมาก
อนุญาตให้เอาไปเอาเพราะว่าที่นู่นแม้40แรงก็มีคนขับ
ใช่
เพราะเรือมันไม่พอ
ขอให้มีเรือเพราะว่าตอนนี้เขาหาเรือกันอย่างเป็นอย่างมาก
ใครประสาน
จัด
ไอ้ต๊อดเหรอ
ใช่
ไปหายืมพวกหา ไม่ให้มันไป